What does it mean? มันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่าจังหือ Let's dance. มาเต้นกันเถอะ มาเต้นกาจอมกันละ Where you at? Where you at? คุณอยู่ที่ไหน สู่อยู่ที่ไหล I have got things to do. ฉันมีสิ่งที่ต้องทำ เฮามีลองโหลไรเฮ็ด As soon as possible. เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ให้ไวที่สุดจอมหนังกาไว้ไหล I'm not in the mood. ฉันไม่มีอารมณ์ เฮาอ่ำมีใจ Can you keep a secret? คุณเก็บความลับได้ไหม สู่เก็บซิมลองเสิงซิมไว้จองไหลหือ We feel the same. เรารู้สึกเหมือนกัน เฮาก็รู้สึกเหมือนกันเออ I need more time. ฉันต้องการเวลามากกว่านี้ เฮาโหลเขายามนำเหลือในเออ I'm older than you. ฉันอายุมากกว่าคุณ เฮาอาสักใหญ่เหลือสู We are all set. พวกเราพร้อมแล้ว เจอเฮาพร้อมเย้า Let's hit the road. เราออกเดินทางกันเถอะ มาเฮาออกเข้าทางกันละ We need to be quick. เราต้องรีบแล้ว เฮาโหลไลแน่นเย้า Where are we heading? เรากำลังไปไหนกัน เฮาเตตึกกะไหล We are almost there. เราใกล้จะถึงแล้ว เฮาจำเตถึงเย้า Do you have Wi-Fi? คุณมี Wi-Fi ไหม จองสุมี Wi-Fi หือ Do you take credit cards? คุณรับบัตรเครดิตไหม จองสุฮับไว้เครดิตห้า Can I order room service? ฉันสั่งอาหารโรงแรมเข้ามาได้ไหม จองเฮาสั่งอาหารที่ห้องเช่ามาไหลหือ This isn't what I ordered. นี่ไม่ใช่อาหารที่ฉันสั่ง อันไหนอำใจอาหารที่อันเฮาสั่ง Could you take a picture of us, please? คุณช่วยถ่ายรูปให้เราได้ไหม สู่จอยถ่ายแคบหางปันเฮาจ่องไหลหือ I am the best. ฉันดีที่สุด เกาเป็นคนลีที่สุด My mistake. ความผิดฉันเอง เป็นดังผิดเก่าก้อย I couldn't agree more. ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง เกาหันลีจอมเตเออ Do you agree? คุณเห็นด้วยไหม จ่องไม่หันลีจอมหือ I'm beat. ฉันเหนื่อยมากๆ เกาเหือหนาเย้า